HUAWEI จากมดสู่มังกร หยางเสาหลง เขียน ชาญ ธนประกอบแปล พิมพ์ครั้งที่หนึ่ง โดยสำนักพิมพ์อมรินทร์ฮาวทู กรุงเทพมหานคร เป้าหมาย HUAWEI ล้ำสมัยอย่างอเมริกา บริหารชั้นยอดอย่างญี่ปุ่น แม่นยำอย่างเยอรมัน คิดการใหญ่แต่ทำได้ แบรนด์เซินเจิ้นที่มีพนักงานแค่หกคน แต่ครองตลาดโลกสำเร็จ จะสู้ในวันนี้จงสู้ให้ได้อย่าง HUAWEI บทนำ ถนนเคสตรีทของสหรัฐอเมริกา คือถนนที่เชื่อมต่อระหว่างตอนเหนือของกรุงวอชิงตัน ที่ทางตะวันออกจรดแคปิตอลฮิลล์และทางเหนือจรดเมืองจอร์จทาวน์ แม้ดูจากภายนอกแล้วถนนสายนี้มิได้แตกต่างจากถนนทั่วไปของสหรัฐอเมริกา แต่ช่วงกึ่งกลางถนนเคสตรีทมีป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ คนในทำเนียบขาวจะบอกคุณได้อย่าง คนในเทียบ คนในทำเนียบขาวจะบอกคุณได้เพียงสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่เราช่วยคุณเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ ถ้อยคำที่หัง ถ้อยคำที่อหังการเช่นนี้เพียงพอแล้วที่จะสื่อสารต่อชาวโลกว่าที่นี่ไม่ธรรมดา สหรัฐอเมริกาที่ปกครองโดยการแยกสามอำนาจ หากกล่าวว่าศาลสูงสุดสภาคองเกรส และทำเนียบขาวคือศูนย์กลางของอำนาจใหญ่ทั้งสาม ถ้าเช่นนั้นถนนเคสตรีทก็สามารถนับเป็นศูนย์กลางอำนาจที่สี่ได้อย่างเต็มภาคภูมิ บริเวณนี้มีบริษัทที่ปรึกษา กลุ่มล็อบบี้ยิสต์ และบริษัทประชาสัมพันธ์ที่ทรงอิทธิพล และมีภูมิหลังซับซ้อนมากกว่า หนึ่งร้อย บริษัท ตลอดจนองค์กรประชาสังคม และสำนักงานใหญ่ของนานาประเทศ พวกเขาต่างใช้ช่องทางต่างๆในการล็อบบี้สมาชิกรัฐสภา เจ้าหน้าที่รัฐ และผู้พิพากษา เพื่อให้เกิดผลกระทบหรือเปลี่ยนแปลงนโยบายทั้งในและต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ลูกค้าของพวกเขามาจากทั่วโลก ทั้งภาครัฐ พ่อค้าอาวุธ และเศรษฐีน้ำมัน ตลอดจนใครก็ตามที่หวังจะเปลี่ยนแปลงนโยบายของสหรัฐอเมริกา วันรุ่งขึ้นของวันวาเลนไทน์ปี สองพันสิบ บริษัทที่ปรึกษา แอปโค แอปโค เวิลด์ไวด์ ของเคสตรีทได้ต้อนรับอาคันตุกะซึ่งเป็นลูกค้าชาวตะวันออกหลายคน หลังผ่าน หลังผ่านการต่อรองราคา ในที่สุดบริษัทก็รับงานจากพวกเขา ระหว่างที่บริษัทสปรินต์เน็กเทล ซึ่งเป็นบริษัทโทรคมนาคมใหญ่อันดับที่สามของสหรัฐอเมริกา เปิดประมูลประจำปีเพื่อสั่งซื้ออุปกรณ์มูลค่าหลายหมื่นล้านดอลลาร์ต่อปี แอปโคขอให้บรรดาสมาชิกรัฐสภาและเจ้าหน้าที่รัฐที่ชอบเอาแต่ชี้มือชี้ไม้ไปให้พ้น อย่าเข้ามายุ่มย่าม ลูกค้าชาวตะวันออกที่ว่าคือบริษัท HUAWEI จากประเทศจีน ภายใต้การชักใยสายสัมพันธ์ของบริษัทแอปโค HUAWEI ต้องตาคู่ค้าของตนอย่างรวดเร็ว นั่นคือบริษัทอเมริลิงค์ แม้อเมริลิงก์จะเพิ่งก่อตั้งในปี สองพันเก้า แต่ที่มาที่ไปของพวกเขานั้นยิ่งใหญ่พอสมควร ผู้ก่อตั้งบริษัทคือพลเรือเอกวิลเลียมโอเว่น เขาเคยเป็นรองประธานกรรมการเสนาธิการทหารสมัยประธานาธิบดีบิลคลินตัน กรรมการบอร์ดของที่นี่ยิ่งเต็มไปด้วยคนดังดุจชุมนุมชน ดุจชุมนุมมังกรซ่อนพยัคฆ์ เช่น จอห์น เบลลินเจอร์ อดีตประธานที่ปรึกษาสภาความมั่นคงแห่งชาติสหสหรัฐอเมริกา เจมส์ ดี วูฟเฟนสัน อดีตผู้ว่าการธนาคารโลก กอร์ดอน อิงแลนด์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกา และริชาร์ด เกปฮาร์ด อดีตผู้นำพรรคเสียงข้างมากสภาคองเกรส ซึ่งในเวลาต่อมาเขาเหล่านี้ต่างโลดแล่นในเวทีการเมือง ที่นี่จึงไม่เพียงแค่สามารถจุดไฟแห่งความหวังของ HUAWEI ขึ้นได้เท่านั้น แต่ยังได้รับเสียงชื่นชมยกย่องที่มีต่อความเป็นมืออาชีพจากดาวเด่นในแวดวงการเมืองของสหรัฐเหล่านี้ HUAWEI เป็นของใคร ความเคลือบแคลงจากวอชิงตัน ขณะที่จอห์น เบลินเจอร์เข้าเยี่ยมสภาความมั่นคงแห่งชาติ อดีตผู้ช่วยของเขาหลายคนเมื่อทราบวัตถุประสงค์ของเขาแล้ว ต่างลอบส่งสัญญาณว่า HUAWEI เป็นของใคร ความหมายคือการที่เขาทำงานให้กับบริษัทนี้อาจหมายถึงการเป็นตัวแทนเจตจำนงของรัฐบาลจีน จอห์นจึงหยิบนิตยสารฟอร์จูนที่เพิ่งวางตลาดในสหรัฐอเมริกาออกมาชี้ให้ดูรายชื่อสุดยอด ห้าร้อย บริษัทของโลก เขากล่าวด้วยน้ำเสียงตามปกติ HUAWEI ก็คือ HUAWEI มันไม่ใช่สัตว์ประหลาดนอกโลก แต่คือสมาชิกใหม่ของสุดยอด ห้าร้อย บริษัท และอยู่อันดับที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ส่วนริชาร์ด เกรปฮาร์ด ขณะนัดพบกับเพื่อนเก่าในสภาก็ได้รับคำถามคล้ายคลึงกัน เขาจึงยกตัวอย่างที่ตรงกับความเป็นจริงที่สุด ถ้าจีนกับอเมริกาทำสงครามกันจะทำให้ระบบโทรคมนาคมของสหรัฐล่ม ถ้าคิดตามตรรกะนี้สหรัฐเคยขายเครื่องบินโบอิ้งให้จีนไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ลำ ตอนสงคราม เครื่องบินพวกนั้นก็จะร่วงลงทีละลำเช่นนั้นหรือ ริชาร์ดโบกไม้โบกมือกล่าวว่า เห็นได้ชัดว่านี่เป็นหลักการที่โง่มาก บริษัทข้ามชาติไม่มีทางเอาอนาคตของตนไปเสี่ยง เพื่อคลี่คลายความเคลือบแคลงของกระทรวงกลาโหมสหรัฐที่มีต่อภูมิหลังทางการทหารของ HUAWEI กอร์ดอน อิงแลนด์จึงจัดงานวันเกิดและเชื้อเชิญลูกน้องเก่าในกระทรวงกลาโหมไปที่บ้าน การพบกันครั้งนั้นวิลเลียม โอเว่นบอกพวกเขาว่า HUAWEI ยินดีเปิดเผยรหัสลับ HUAWEI ยินดีเปิดเผยรหัสต้นฉบับของอุปกรณ์ หรือ source code และยินดีต้อนรับการตรวจสอบจากฝ่ายที่สามและหน่วยงานข่าวกรองของสหรัฐในระดับสูงสุด และเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับพวกให้พวกเขา โอเว่นถึงกับเปิดเผยว่า เมื่อถึงเวลาบริษัทอเมริลิงก์จะเข้าประมูลร่วมกับ HUAWEI ด้วย เพื่อการนี้เขาได้เชิญเควิน แพ็กกิงแฮม อดีตรองประธานอาวุโสฝ่ายค้นคว้าและพัฒนาของสปรินท์ให้ดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ของบริษัท และซื้อตัวเจ้าหน้าที่เทคนิคคนสำคัญ เจ็ด คนจากสปรินท์ ถ้าแม้จะมีบริษัทล็อบบี้ยิสต์ชั้นนำช่วยกรุยกรุยทาง สุดท้าย HUAWEI ยังคงต้องผิดหวัง เดือนธันวาคมปี สองพันสิบ การประมูลอุปกรณ์ สามจี มูลค่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์ของ Sprint Technology ความเป็นเชิงพาณิชย์และคุณสมบัติของอุปกรณ์ของ HUAWEI อยู่ในอันดับที่หนึ่ง ทั้งสามรายการ ช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อที่ Sprint กำลังจะเคาะปิดประมูล แกรี่ ล็อก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้โทรศัพท์ถึงแดน เฮส ซี อี โอ ของ Sprint แสดงความวิตกอย่างมากต่อการเข้าร่วมประมูลของ HUAWEI ส่วนโจเซฟ ลีเบอร์แมน กับสมาชิกรัฐสภาอีก แปด คนได้ร่วมลงนามในจดหมายถึงประธานาธิบดีโอบามา และจูเลียส จีนอฟสกี้ ประธานคณะกรรมการโทรคมนาคมสหรัฐ เพื่อชี้แจงว่า หาก HUAWEI ชนะการประมูล อาจทำให้ยามศึกสงครามจีนจะกลายเป็นผู้ควบคุมการโทรคมนาคมของสหรัฐ และทำลายระบบอินเทอร์เน็ตทั้งหมดของสหรัฐอเมริกา สุดท้ายออเดอร์มูลค่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์นี้จึงถูกอีริคสัน อัลคาเทล และซัมซุงได้ไปครอง ในความเป็นจริง HUAWEI ประสบความล้มเหลวในระดับสงครามวอเตอร์ลูเช่นนี้ในสหรัฐอเมริกาอีกหลายครั้ง เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้า HUAWEI ส่งสัญญา การเทคโอเวอร์ถึงบริษัทมาโคนี่ ผู้ผลิตอุปกรณ์โทรคมนาคมเก่าแก่ของอังกฤษ หน่วยงานข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาเคยให้เหตุผลว่า มาโคนี่เป็นผู้ป้อนอุปกรณ์โทรคมนาคมให้ตึก Five Column ของสหรัฐ เพื่อเตือนรัฐบาลอังกฤษอย่างโจ่งแจ้ง สุดท้ายมาโคนี่ถูกอีริคสันซื้อไป เดือนธันวาคมปี สองพันเจ็ด HUAWEI กลับมาอีกครั้งโดยจับมือกับกองทุนเบนแคปิตอล ซึ่งเป็นของเอกชน เพื่อซื้อบริษัท ทรีคอม ซึ่งเป็นบริษัทอินเทอร์เน็ตของสหรัฐ แต่ถูกคณะกรรมการการลงทุนต่างชาติของสหรัฐยับยั้งไว้ ด้วยเหตุผลเรื่องการเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ สุดท้ายบริษัท ทรีคอม ฮิวเลตต์แพ็คการ์ดซื้อไป สุดท้ายบริษัท ทรีคอม ถูก ฮิวเลตต์แพ็คการ์ดซื้อไป วันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันสิบ บริษัทโมโตโรล่าที่กำลังง่อนแง่นประกาศขายทรัพย์สินอินเทอร์เน็ตไร้สาย ช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อที่ HUAWEI กำลังฟาดฟันด้านราคาเพื่อที่จะปิดดีล คณะกรรมการการลงทุนต่างชาติของสหรัฐอเมริกาใช้เหตุผลเรื่องการเกี่ยวพันกับความมั่นคงของชาติอีกครั้ง โดยตั้งข้อจำกัดมิให้โมโตโรล่ารับ HUAWEI สุดท้ายโมโตโรล่าจึงถูกโนเกียซีเมนส์ซื้อไป ที่ทำให้ผู้คนตาค้างคือเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบ บริษัททีลิฟ ซึ่งเป็นบริษัทไฮเทคโนโลยีในซานตาคลาราประกาศล้มละลาย ในสภาพการที่ไม่น่ามีใครมาซื้อกิจการต่อ HUAWEI ลงนามสัญญาซื้อขายด้วยมูลค่า สองพัน HUAWEI ลงนามซื้อขาย HUAWEI ลงนามสัญญาซื้อด้วยมูลค่า สอง ล้านดอลลาร์ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเอ็ด คณะกรรมการการลงทุนต่าง คณะกรรมการการลงทุนชาวต่างชาติมีหนังสือถึง HUAWEI แนะนำให้ยกเลิกการซื้อรายนี้ ถ้า HUAWEI ไม่เห็นด้วย ตามธรรมเนียมปฏิบัติของสหรัฐอเมริกา กรณีนี้จะส่งให้ท่านประธานาธิบดีโอบามาพิจารณาเอง นี่เท่ากับเป็นการบอก HUAWEI อย่างชัดเจนว่า ถ้าคิดจะซื้อบริษัทใดๆที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีโทรคมนาคมและอินเทอร์เน็ตในสหรัฐอเมริกา ก็จะมีค่าไม่ต่างกับการเอาตะกร้าไปวักน้ำ สาเหตุง่ายมาก นั่นเป็นเพราะเหรินเจิ้งเฟยที่ปัจจุบันอยู่ในวัย เจ็ดสิบ ปี เคยเป็นทหารกองทัพปลดแอกของสาธารณรัฐประชาชนจีน การก่อตั้งบริษัท HUAWEI ของเขาเกี่ยวข้องอย่างไรกับรัฐบาลจีนและกองทัพจีน และใครคือผู้บริหาร HUAWEI กันแน่ คือประเด็นที่วอชิงตันให้ความสนใจและกังวลมาโดยตลอด ภูมิหลังของเหรินเจิ้งเฟย ไม่เพียงแค่วอชิงตันที่ไม่สบายใจ หลายปีมานี้ทั้งอังกฤษ อินเดีย ออสเตรเลีย และอีกหลายประเทศต่างพากันสืบเสาะประวัติของเหรินเจิ้งเฟยต่างๆนานา ด้วยเหตุผลทางด้านความมั่นคงของชาติ ในความเป็นจริงการที่ผู้ก่อตั้งธุรกิจผู้หนึ่งเคยรับราชการทหารนั้นเป็นเรื่องปกติ เดือนมีนาคมปี สองพันสาม บริษัทซิสโก้โจมตี HUAWEI ด้วยข้อหาสิทธิบัตรทางปัญญา และการร่วมทุนกับ HUAWEI ของบริษัททรีคอมกำลังเป็นที่เคลือบแคลง และได้รับเสียงตำหนิจากสื่อมวลชนบางสำนัก บรูซ คลาฟลิน นักธุรกิจอเมริกันเคยตอบโต้อย่างไม่เกรงใจว่า ถ้าการเคยรับราชการทหารของคนคนหนึ่งเป็นอุปสรรคต่อการเป็น ซี อี โอ ถ้าเช่นนั้น ซี อี โอ มากกว่าครึ่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกาก็ขาดคุณสมบัติ ทว่าความเคลือบแคลงของวอชิงตันใช่ว่าจะไม่มีที่มาที่ไป ในฐานะผู้ก่อตั้งธุรกิจ นอกจากเหรินเจิ้งเฟยจะหายไปจากสายตาของมหาชนเป็นระยะเวลายาวนานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นจากสื่อจีนหรือสื่อต่างประเทศ เขายังไม่เคยให้สัมภาษณ์ใดๆเลย นอกจากจะเป็นคนเดียวในประเทศจีนแล้ว ทั่วโลกก็น่าจะมีข้อยกเว้นแบบนี้ได้ยากมาก ผู้คนจึงอดคาดเดาไม่ได้ว่าเขาคงจะมีความลับทำให้เปิดเผยตัวไม่ได้ และก่อนที่ HUAWEI จะก้าวสู่เวทีสากล เหรินเจิ้งเฟยเคยฟันธงว่าการแข่งขันหลักระหว่างประเทศในอนาคตจะไม่ใช่จากภาครัฐบาลหากเป็นภาคธุรกิจ การแข่งขันระหว่างประเทศกับประเทศ ความจริงคือการแข่งขันของบริษัทขนาดใหญ่ เมื่อกล่าวอย่างชัดถ้อยชัดคำเช่นนี้ย่อมถูกตีความว่ามีนัยพิเศษเป็นธรรมดา ทว่าความเคลือบแคลงก็ยังคงดำเนินต่อไป ในฐานะธุรกิจเล็กๆของจีน ที่มีเงินทุนจดทะเบียนเพียง สองหมื่น หยวน ใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด ปีก็เอาชนะบริษัทข้ามชาติ เช่น Nortel Network Lucent Technology Motorola Alcatel Nokia และ Siemens กลายเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์โทรคมนาคมชั้นนำ ที่มียอดการค้ากว่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์ต่อปีของโลกทัดเทียมกับอีริคสัน การพัฒนาอย่างรวดเร็วเช่นนี้ อย่าว่าแต่ประเทศจีนที่พื้นฐานการค้ายังอ่อนแอเลย แม้แต่ในสหรัฐอเมริกาที่เพียบพร้อมด้วยโอกาสและกลไกบุคลากรอันสมบูรณ์แบบ สิ่งนี้ยังคงถือว่าเป็นเหตุการณ์มหัศจรรย์ ดังนั้นแม้เหรินเจิ้งเฟยจะถูกรัฐบาลอเมริกัน และอีกหลายประเทศตั้งข้อสงสัย แต่สื่อสากลยังคงให้ความเคารพยกย่องตัวเขาและธุรกิจที่เขาก่อตั้งอย่างสูง เดือนเมษายนปี สองพันห้า นิตยสารไทม์ของสหรัฐอเมริกา ประกาศรายชื่อ หนึ่งร้อย ผู้ทรงอิทธิพลของโลก เหรินเจิ้งเฟยติดรายชื่อคนดังไอที พร้อมกับบิลเกต ประธาน ไมโครซอฟท์ สตีฟ จ็อบส์ ซี อี โอ ของ แอปเปิล แลร์รี่ เพจ และเซอร์กี บรินผู้ก่อตั้ง Google เดือนธันวาคมปี สองพันแปด นิตยสาร Bloomberg Business Week ของสหรัฐอเมริกา ประกาศรายชื่อบริษัททรงอิทธิพลที่สุดของโลก HUAWEI ติดบอร์ดพร้อมกับ Apple Google Unilever Amazon และ Toyota เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันเก้า องค์กรทรัพย์สินทางปัญญาแห่งโลก หรือ ดับเบิลยู ไอ พี โอ World Intellectual Property Organization World Intellectual Property Organization ประกาศว่า ปี สองพันแปด HUAWEI เป็นผู้คิดค้นสิทธิบัตร หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด รายการ ชนะ Panasonic Philips Toyota และโรเบิร์ต บอช ครองแชมป์ผู้คิดค้นสิทธิบัตรมากที่สุดในโลก เดือนกรกฎาคม ปี สองพันสิบ นิตยสาร ฟอร์จูน ของสหรัฐอเมริกาประกาศว่า HUAWEI มียอดรายรับ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ เป็นหนึ่งใน ห้าร้อย บริษัทชั้นนำ ปี สองพันเก้า ติดอันดับที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด และเป็นบริษัทเดียวในนั้นที่ไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ข่าวนี้สร้างความตะลึงไปทั่วโลก นิตยสาร Bloomberg Business Week วิจารณ์ในเวลาต่อมาว่า บริษัท HUAWEI ซึ่งตั้งอยู่ที่เซินเจิ้น เป็นหนึ่งในบริษัทค้าอุปกรณ์โทรคมนาคมที่ใหญ่ที่สุดของโลก โดยอาศัยการจดสิทธิบัตรและการคิดค้นนวัตกรรม ไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์ธุรกิจใหม่ของจีน ขณะเดียวกันก็เป็นผู้นำการปฏิรูปของโลกด้วย และบริษัทโอวุม ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาอันมีชื่อเสียง ซึ่งเฝ้าติดตามพัฒนาการด้านโทรคมนาคมอย่างใกล้ชิดมานานก็ประกาศว่า HUAWEI ได้เปลี่ยนจาก Chinese Vendor กลายเป็น Global Giant ยักษ์ใหญ่ระดับโลกแล้ว ถ้าเช่นนั้นเหรินเจิ้งเฟยคือใคร และเป็นคนอย่างไร การก่อตั้ง HUAWEI เกี่ยวพันอย่างไรกับกองทัพจีน เขาใช้วิธีการอย่างไรในการสร้างความมหัศจรรย์สถานโลก การจะได้มาซึ่งคำตอบเหล่านี้ จำเป็นต้องเปิดผ้าคลุมลึกลับของเหรินเจิ้งเฟยออก ต้องวิเคราะห์ความคิด อุปนิสัย และต้นกำเนิดของสิ่งเหล่านี้ มีเพียงการอ่านเหรินเจิ้งเฟยให้เข้าใจ จึงจะเข้าใจละครโรงใหญ่ทางธุรกิจเช่น HUAWEI ได้